แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 15 ธันวาคม 2567 นะครับ เมื่อวานเข้า 96 แล้วก็ 69 ครับผมสายรูดเฮ4เด้งนะครับผม วันนี้เด่น 5 รอง 3 ครับ ตัวเน้น 55 กับ 32 นะครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านนะครับผม เราก็กลับมาพบกันทุกวันเป็นประจำเหมือนเดิมครับผมสำหรับคลิปแนวทางฮานอยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมสำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นก็รบกวนรับชมโฆษณาให้จบนะครับผม สำหรับท่านไหนที่โฆษณาขึ้นนะครับผมรบกวนรับชมโฆษณาให้จบครับเพียงแค่เท่านี้ก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่อีกหนึ่งทางแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผมก่อนอื่นเลยเราก็ต้องสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมครับเฉพาะกิจ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 14 ธันวาคม 2567 ครับเมื่อวานแอดให้เด่น 5 รอง 6 นะครับผม 3 ตัว 254 กับ 964 ครับ2 ตัว 52 54 55 56 ครับผม 64 69 ตัวกัน 2444 แล้วก็ 94 นะครับผม ผลปรากฏว่าเฉพาะกิจครับผมรอบ 4:30 นะครับผม 3 ตัวบนออก 987 กับ 2 ตัวล่าง 83 รอบนี้ก็หลุดไปครับผม รอบพิเศษนะครับผม 5:30 ครับ 3 ตัวบน 377 กับ 2 ตัวล่าง 96 ครับผมก็จะเข้าที่ 96 นะครับผมเป็นตัวกลับของ 2 ตัวรองครับ รอบปกติครับผมรอบปกติ 6:30 นะครับผม3ตัวบน078กับ2ตัวล่าง69ครับผม ก็มาตัวเดิมครับผมก็จะเข้าที่69นะครับผม69ครับ2ตัวรองครับผม VIP ครับผม VIP รอบทุ่มครึ่งนะครับผม3ตัวบน175กับ2ตัวล่าง51ครับผมก็ได้วิ่งรูด5ล่างบนนะครับผมวิ่งรูด5ล่างบนรอบนี้เจาะไม่เข้าครับเสียดายเนาะ ได้แค่วิ่งรูดล่างบนครับผม สรุปนะครับผมสรุปวิ่งรูดนี้ได้4เด้งครับผมวิ่งรูดนี้ได้4เด้งนะครับสำหรับสายเจาะก็จะเข้าที่962ตัวล่างรอบพิเศษครับผมแล้วก็692ตัวล่างรอบปกตินะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้ครับผมสำหรับแนวทางฮานอยในวันนี้นะครับ เฉพาะกิจ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันอาทิตย์ที่15 ธันวาคม 2567 ครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น5ครับผม เด่น5รองเป็น3นะครับ เด่น5รอง3ครับผม เด่น3ตัว เด่น3ตัววันนี้ได้055ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้ได้332ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผมเราก็จะเอา055ครับผม3ตัวเด่นกับ322 332นะครับผม3ตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น5ครับผมเด่น3ตัว055นะครับผมจะตัด2ตัวเด่นได้50ครับผม52ครับ เด่น5รอง3เด่นรองรวมกัน53ครับผม52นี่ก็จะแปลงมาจาก55นะครับผมก็คือ52ตัวครับ รอง3ครับผมรอง3รอง3ตัว332นะครับผมจะตัด2ตัวรองได้32ครับผม แล้วก็33ครับ 32 กับ 33 นะครับผมตัวกันวันนี้ตัวกันไม่มีครับผมพอตัดหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมวันนี้ตัดหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางฮานอยในวันนี้ครับผมเฉพาะกิจครับผม 4 โมงครึ่งพิเศษ 5 โมงครึ่งปกติ 6 โมงครึ่งแล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันอาทิตย์ที่ 15 ธันวาคม 2567 ครับ วันนี้ได้เด่น 5 รอง 3 ครับผม เด่น 3 ตัว 055 รอง 3 ตัว 332 ครับ เด่น 5 รอง 3 นะครับผมเด่น 3 ตัว 055 รอง 3 ตัว 332 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม 50 52 53 55 รอง 2 ตัว 32 33 ตัวกันไม่มีครับผม เด่น 2 ตัวนะครับผม 50 52 53 55 รอง 2 ตัว 32 33 ตัวกันไม่มีครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น 5 รอง 3 นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น 5 รอง 3 ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผมตัวเน้นวันนี้แอดก็จะขอเน้นไปที่ 55 นะครับผม ตัวเน้นวันนี้ครับผม 55 กับ 32 นะครับ สำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 55 กับ 32 ครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ